ครับผมสวัสดีครับวันนี้ร้าน Amotor มีสินค้าเข้าใหม่มารีวิวนะครับ อันนี้เป็น Honda steed สี่ร้อย นะครับ ทะเบียนแท้นะครับ จัดทรง bobber แล้วนะครับร้าน Amotor นะครับมาดูรอบคันกันครับ ถังเป็นถังสีแดงนะครับฟอนต์ Honda steed bobber เป็นถัง บนเฟรมนะครับ เครื่องโครเมียมโดยรวมยังสวยนะครับ ท่อแต่งนะครับพันท่อกันร้อนแล้วนะครับ ทีนี้ได้ยางฟันเลื่อยนะครับ เบิกใหม่หน้าหลังนะครับ ยางกระบอกโช้ค อกไก่นะครับ ยางข้างหลังก็ใหม่เช่นกันครับ เบาะสปริงนะครับ ป้ายทะเบียนตองสองนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ฟังเสียงครับ ชุดบนจะเป็นแฮนด์โหนนะครับ จะรถได้ที่ร้าน Amotor นะครับนนทบุรีบางบัวทอง โทรศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม หก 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 เก้านะครับมีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ หาอยู่รีบโทรนะครับ ครับสวัสดีครับ